สวัสดีพี่น้อง วันนี้มาอัปเดต ต้นไม้มงคลคลาสซูล่าหรือว่าใบดูดเงินพี่น้อง ใบสดใสบ่เพิ่นเจอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดพี่น้อง นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงดีขนาด ข่อยเอาหดได้พี่น้อง นี่คือใบดูดเงิน เคยเฮ็ดแหละพี่น้องสำหรับคนที่มักไม้มงคลเนาะ เขาว่าถ้ามาปลูกแล้วมันจะดูดเงินเข้าบ้าน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ บ่พี่น้อง ข่อยไว้ในเฮียนแต่ตอนนี้เอาออกมา หดจุลินทรีย์เพราะว่า จุลินทรีย์มันกินมันสิแรงก็เลยออกมาหดมันความใหญ่ของเพิ่นพี่น้อง ใบดกใบหนา ถ้าจะขยายพันธุ์บอกวิธีเด้อพี่น้องง่ายง่ายขยายพันธุ์เฮาบ่ต้องไปซื้อถ้าเขาขายนี่แพงนี่เฮาเด็ดยอดนี่เห็นบ่พี่น้องเฮาเด็ดยอดปึ๊บเฮาไปเสียบดินขึ้นเลย สำหรับคนที่ชอบ ใบ คลาสซูล่าหรือว่าใบดูดเงิน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า ใบดกแล้วเพิ่นเอ็นลงมา ต้องหาแนวมารองดูซิ นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นแตกยอดออกมา ปลูกในกระถางเดียวกันกับต้นกวนอิมกวนอิมก็ยาวไผ่กวนอิมมันนี่ก็มงคลเนาะพี่น้องเนาะนี่ไผ่กวนอิมในกระถางเดียวกันต้องกระถางมาแยกแล้วนี่ไผ่กวนอิม ให้โชคดีว่าซันความเชื่อเด้อพี่น้องความเชื่อส่วนบุคคล นี่ในกระถางนี่พี่น้องเห็นบ่ เอายอดปักซื่อๆกระติดนี่อันนี้สิขยายเอายอดวางไว้เห็นบ่ยอดวางไว้นี่ ขยายง่ายๆบ่ยาก ผู้ใดอยู่ฝรั่งเศสต้องการพันธุ์บ่ต้องไปซื้อเด้อเพราะว่าต้นหนึ่งนี่ต้นใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง บ่ต่ำกว่า80ยูโรอ่ะ เนี่ยต้นใหญ่ขนาดเนี่ย80ยูโรหรือว่าเป็น100ยูโรอ่ะเพราะว่ามันต้นใหญ่เพราะเขาขายแพงแค่ต้นน้อยๆก็40-50แล้ว ถ้าใครต้องการบอกมาจะขยายให้ <laughs> พิกัดฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้อยู่ฝรั่งเศส คลาสซูล่า เอามาให้เบิ่งกัน เรียกว่า ใบดูดเงิน ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น money tree ต้นเงิน รีวิว อันนี้ก็คือว่าส่วนหนึ่งของดอกไม้ วีชาแมวเอิ้นข่อย สวยป่ะพี่น้องมีดอกไม้พร้อม นี่ เดี๋ยว บรรยากาศ จุดประสงค์คือรีวิวคลาสซูล่าแหละพี่น้อง มาบอกพี่น้องว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ผลดีขนาด โอเคเด้อค่ะเด้อ หลายคนเด้ อันนี้เทื่อที่ 3 แล้วที่เพิ่นถามว่าใส่ดินหยัง ก็เคยบอกไปแล้วเนาะ ใส่ดิน เอาดินซื้อมาใส่ผสม แต่ว่าที่แน่ๆ คือว่าถ้ามีจุลินทรีย์เอาหดเลย เอาหดเลยนี่ แล้วผสมน้ำจักหน่อย เพิ่นมัก โอเคค่ะ ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย คลาสซูล่ามาให้เบิ่ง คลาสซูล่า หรือต้นใบเงิน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ